สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับวันนี้นะครับทิดอึ่งจะพามาเที่ยวนะครับอำเภอบางปะมานะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพามาดูเนื้อที่ที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่ทั้งหมด สิบไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวา มันมีข้อดีและข้อเสียนะครับราคานะครับราคาก็แพงนะครับแพงเพราะว่ามันนี่นะครับมันติดถนนลาดยางนะครับท่านท่านใดรับได้นะครับขอชมนะครับกับทีมงานบอยเศรษฐี เศรษฐีนคราชได้เลยนะครับติดต่อเราได้ทุกวันนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆก่อนนะครับคอยชมคลิปเต็มๆนะครับกับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับจะพบกับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชจะพบกับกำนันโอ้นะครับเศรษฐีนคราชแล้วก็มหาแดงเศรษฐีนคราชนะครับเนี่ยรายละเอียดนะครับ บอกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับนี่แปลงนี้เลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวานะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับห่างจาก อำเภอบางปะมานะครับแค่สิบกิโลนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองสุพรรณก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับห่างจากสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องก็ประมาณยี่สิบกิโล ห่างจากกรุงเทพนะครับถ้าหลายท่านถามว่าห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ ผมยึดที่ตึกเซ็นทรัลเวสเกตเลยแปดสิบหกกิโลนะครับมันมีข้อดีและข้อเสียอย่างที่บอกไว้นะครับ อ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งไร่ครึ่งกว่าๆนะครับเนี่ยมันเป็น ถนนสองแปลงเพราะถนนนี้เขาตัดทีหลังนะครับไฟฟ้ามีประปามี นะครับถ้าท่านใดรับได้ก็ ขอชมกันเข้ามานะครับราคาที่ผมบอกว่าแพงนะครับแพงจริงเพราะว่า มันมีถนนนะครับถนนเป็นถนนลาดยางด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับอยากรู้รายละเอียดนะครับติดต่อเข้ามาเลยเลยแล้วก็ขอชมคลิปเต็มๆกับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับมันมี ข้อดีและข้อเสียในตัวมันเองนะครับบางท่านบอกว่าเฮ้ยราคานี้นะครับ ถูกอ่ามันก็ถูกนะครับอย่างว่า มันแล้วแต่ต่างคนต่างคิดนะครับคอยชมคลิปเต็มๆนะครับกับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับเนื้อที่ สิบไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวานะครับอยู่ที่ตำบล วัดโบสถ์นะครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคอยพบกันเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ